สวัสดีครับ บุญมีมารายงานตัวอีกตามเคยครับแล้วทำไมทำปากทำจมูกขมุบขมิบอะลูก ฮะ ฮะ ทำไมทำจมูกขมุบขมิบอย่างเงี้ยลูก อันนี้คือกินข้าวอิ่มแล้วครับ บุญมีกินข้าวอิ่มแล้ววันนี้กินข้าวได้เยอะเลยนะครับใช่ไหมลูก วันนี้บุญมีกินข้าวได้เยอะครับกินข้าวอิ่มแล้วนะคะแล้วแม่กิ่งก็พายืนนะคะ พายืนลองหัดเดิน แล้วก็มานั่งพิงให้เลอเอิกเอิกเนี่ยค่ะ พานั่งแบบนี้ก็จะเลอเอิกเอิกนะคะมีการเลอด้วย หนุ่มน้อยหน้ามนของเรา ไม่ต้องทำจมูกซึ้งไม่ต้องทำจมูกฟุตฟิตฟุตฟิตนะลูกฮะ แม่เอามานั่งทีไรทำอย่างนี้ทุกทีเลย ดูมีอ้อนแม่อีกแล้วครับ พ่อแม่อย่าเพิ่งเบื่อบุญมีอ้อนแม่นะครับใช่ไหมลูก อย่าเพิ่งเบื่อบุญมีอ้อนแม่นะครับ บุญมีอยากอ้อนแม่ครับ นั่งอ้อนแม่บ่อยๆบุญมีชอบครับใช่ไหม จริงๆแม่กิ่งก็จะทำอย่างนี้ทุกวันนะคะคือกินข้าวเสร็จแล้วแม่กิ่งก็จะจับเขายืนแล้วก็หัดเดินคือแต่ว่าแม่กิ่งจะไม่ได้ให้นั่งรถเข็นนะคะ จะไม่ได้ให้นั่งรถเข็นแม่กิ่งจะจับยืนเดินเอง พยุงตัวให้เขาหัดก้าวขาเองค่ะแล้วก็ค่อยๆจับขาเขาก้าว แล้วเราก็จะมาทำแบบนี้กันค่ะก็จะมาทำแบบนี้กันให้นั่งให้ลือใช่ไหมลูก ให้นั่งพักให้ลือครับ หนังท้องอิ่มหนังตามันชักหย่อนยานนะลูกฮะ ดูทำตาใช่เนี่ยเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ น้ำตาชักหย่อนยาน เหมือนประมาณจะง่วงนะคะเหมือนประมาณจะง่วง ตื่นเช้าใช่ไหม ตื่นเช้ากว่าแม่อีกใช่ไหม แม่ตื่นสายใช่ไหม ดูทำ <laughs> ทำจมูก โอ้ยยิ่งเลี้ยงยิ่งรักรักกันเอ็นดูกันนะลูกนะ ทำไม พ่อแม่ก็รักเอ็นดูมีเยอะนะลูกรู้ไหมบุญมีรู้ไหม บุญมีต้องหัดเดินให้ได้ไวๆนะลูกรู้ไหมครับ บุญมีต้องหัดเดินให้ได้ไวๆ พ่อแม่จะได้ชื่นใจนะลูกนะ บางทีอยู่ๆก็ยืนขึ้นมาเลยนะคะ ยืนขึ้นมาแม่กิ่งตกใจเลยนะคะตกใจที่กับอาการของเขาเนาะที่เขาสะดุ้งยืนขึ้นมาเลยค่ะ เสียงใคร เสียงแม่ทองมารับเล็บ ใช่ไหม มีใครอยู่ด้วย มีแม่ทองมา ทองหยด แล้วก็ถุงทอง แล้วก็สตูลนะคะ สามตัวตึงยังไม่ได้ออกมานะคะ สลับกันกับถุงทองอยู่เนาะ ช่วงเช้าเนี่ยค่ะ ช่วงเช้าก็จะให้ถุงทองออก ช่วงบ่ายๆค่อยๆให้สามพี่น้องออกมานะคะ ต้องสลับกัน เพราะว่าเราก็ต้องรักษาน้ำใจถุงทองด้วย นึกถึงความรู้สึกของถุงทองด้วยค่ะ เพราะว่านางเคยออกมา ครั้นจะไม่ให้นางออกเลย ให้แต่น้องออกก็ไม่ได้ค่ะ ต้องสลับสับเปลี่ยนกัน ทำจมูกฟุ้นฟิ้นฟุ้นฟิ้นทำไมลูก หื ทำจมูกฟุดฟิตฟุดฟิตอ่ะฟุดฟิตฟุดฟิต ทำจมูกฟุดฟิตฟุดฟิตเหมือนพี่วิเศษอะลูก ฮะ ทำจมูกฟุดฟิตฟุดฟิตเหมือนพี่วิเศษ แต่ความหมายว่ายังไงแม่ไม่รู้ใช่ไหม ความหมายว่ายังไงแม่ไม่รู้พ่อแม่ว่าบุญมีหล่อขึ้นทุกวันไหมครับ คิดว่าบุญมีหล่อขึ้นทุกวันไหมครับง่วงอ่ะง่วงง่วงแม่ผมง่วงครับ ง่วงนะคะง่วงง่วง ทำไมลูกทองหยดทำไม ง่วงก็นอนสะดุก ง่วงก็นอนนะ โอ้ย ลูกชายหล่าของไอ้แม่ แล้วบุญมีมีอะไรจะบอกพ่อแม่ FC อีกไหมลูกมีไหม เดี๋ยวยังไงเดือนนี้แม่กิ่งกับลูกๆขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจบุญด้วยนะคะเพราะว่า เดี๋ยวเดือนนี้แม่กิ่งจะพาลูกๆไปฉีดวัคซีนค่ะ เดือนนี้ของบ้านเราจะมีฉีดวัคซีนอยู่5ชีวิตค่ะมี5ชีวิตเนาะที่ต้องฉีดวัคซีนมีใครบ้าง มีทองอ้นค่ะแล้วก็ แม่ทองอำไพทองอุไรทองไพลินแล้วก็ทองอินนะคะ สี่แม่ลูกเขาแล้วก็ทองอ้นด้วย ต้องฉีดวัคซีนถ่ายพยาธิแล้วก็หยอดเห็บหมัดนะคะยังไงแม่กิ่งก็ขอความเมตตาจากพ่อแม่ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้เมตตาเด็กๆ5ชีวิตนี้ด้วยนะคะได้มีโอกาสได้ฉีดวัคซีนค่ะ ยังไงแม่กิ่งก็ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะกราบขอบพระคุณล่วงหน้าพ่อแม่ FC ทุกท่านที่จะเมตตา ลูกๆของแม่กิ่งมานะคะให้พวกเขาได้มีโอกาสได้ฉีดวัคซีนค่ะ แล้วก็กลุ่มนี้กำลังกินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะทองพูน ทองพูนทองทวีทองมณีนะคะสามพี่น้องเขา พอดีแม่กิ่งให้กินปลาเส้นค่ะแม่กิ่งให้กินปลาเส้นเนาะ เลยกินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ สตูลก็กินนะคะสตูลก็กินแต่ตอนนี้ดูสามพี่น้องเขากินกันก่อนค่ะ ทองมณีกับทองทวีนะคะ ทองมณีเมบกินเลยนะคะ แล้วก็อันนี้แม่กิ่งก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญคุณหนาแล้วก็คุณเบิร์ตมากๆเลยนะคะ ที่สั่งทรายแมวมาให้แม่กิ่งค่ะ แม่กิ่งก็ขอกราบขอบคุณคุณหนากับคุณเบิร์ตมากๆเลยนะคะ ที่ได้เมตตาพวกเราค่ะ สั่งทรายแมวให้ ขอให้ท่านทั้งสองมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สั่งทรายแมวให้เราทุกเดือนเลยค่ะ ทุกเดือนเลย แต่เห็นเยอะๆอย่างนี้ก็ไม่พอนะคะ ไม่พอนะ แม่กิ่งก็จะมีสั่งเพิ่มอีกบางส่วนด้วยค่ะ ที่เวลาผู้ใหญ่เมตตามาก็เนี่ยค่ะ แม่กิ่งก็ได้สั่งทรายแมว แล้วก็ซื้ออาหารบางส่วนไปให้กับลูกๆด้วย ยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านที่เมตตาพวกเรามา แล้วก็ทั้งคุณหนาแล้วก็คุณเบิร์ต มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้คิดทำสิ่งใด ก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ